สดชื่น สดชื่น
และช่วงเติมสวยโรยเสน่ห์ในวันนี้นะคะ ตั้งใจฟังดีๆเลย โดยเฉพาะใครที่อยากมีผิวขาวใสสวยนะคะ เราจะมาแนะนำวิธีที่ทำให้ผิวของคุณนะขาวขึ้นแบบทันตาเห็นเลยนะคะ ขอแนะนำค่ะ คุณบลู Be Bright Up สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พูดถึงเรื่องความขาว เดี๋ยวนี้นะคะ ถือว่าอาจจะเป็นวาระแห่งชาติเลยค่ะเพราะใครๆก็อยากขาวอยากขาวอยากขาวแต่
ค่ะ จริง
หลายคนเห็นในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะเขียนไปเลยว่าขาวแล้วไม่กลับมาดำอีกอยากจะบอกว่าเขาโกหกฉะนั้นวันนี้เราจะมาเนรมิตผิวของคุณให้สวยดุจดังดารากับสโลแกนของเราดำแค่ไหนก็ใส่ได้โดยที่ปลอดภัยวันนี้พี่เอาคนที่ดำมากถึงดำที่สุดมา
ๆอืม เออ ค่ะ
มาให้คุณได้ลองใช้นะคะกับน้องฮิปโป
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราสองคนอยากมารายการนี้มากเพราะเรามารายการนี้เรา
ใช่ สดชื่
ใช่แล้วค่ะ
นเสียงสดชื่นนะ
เดี๋ยวน่าจะตกงานไหมคะเนี่ย
เออ
ไม่คือวันนี้เนี่ยหลายคนนะคะ
อืม
เคยทำแบบว่าวิธีทำให้ขาวเยอะ
ใช
เมื่อกี้เราคุย่กันไม่ว่าจะเป็นการ
เช่นไปฉีดกลูต้าอะไรอย่าง
อืม
ฉีดมีคนตายคาเข็ม
นี้อืม
ใช
มาแล้วหรือแม้
่
ค่ะ
กระทั่งการลอกตัวเหมือนงู ยังยังไม่เคยรู้ใช่ไหมเขาจะ
เนาะยังยังไม่เคยรู้
อืม
ใช้สารเคมีอะไรก็ไม่รู้ค่ะมาทาที่ตัว
อือหือ ใช
ทาที่ตัวแล้วมันก็ต้องยืนให้แสบอย่างเงี้ย
่
แล้วก็
อืม
แสบด้วยเหรอคะ
แสบค่ะ
แสบแสบ
แล้วมันก็จะจะลอกโดยที่โดนแดดอะไรไม่ได้ แต่มันเป็นการลอกเหมือนแบบเอาหนังข้างนอกออกเลยอะคุณน้อง
ใช
ซึ่งอันตรายมาก
่
อันนี้ทำได้เฉพาะคนมีสตังค์และไม่ฉลาดเท่านั้นแต่
อืม อืม
คนไม่มี <laughs> คนไม่มีสตังค์ทั้งหลายไปเปิดในอินเทอร์เน็ต อันนี้ไม่ได้ว่านะคะ
อ่ะฮะ
แล้วไปเลือกอ่ะถูกขาวแน่นอน
เออ
อันนี้เขาจะใส่สารเคมีในการลอกผิวพอคุณใช้บ่อยๆ
ใช่
คุณจะเป็นโรคด่างขาว
โอ
ไปไหนมาไหน้เขาก็ได้ด่างด่างด่าง
อืม ใช่เหมือนไมเคิลแจ็คสันพี่พูดง่ายๆไมเคิลแจ็คสันเป็นด่างขาวทำให้แบบตายเพราะด่างขาวจริงๆนะ
โอ้น่ากลัวจริงเนาะ อ่
เออ
ฉีดกูต้าบ่อยเกิน
า
แต่วันนี้ค่ะเราจะมาเนรมิตให้คุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเคยดำตั้งแต่กำเนิดดำตั้งแต่ชาติพันธุ์ดำตั้งแต่สมัยโบราณจนการนี้นะคะ
yeah
ตั้งแต่ชาติที่แล้วก็ได้ใช่ไหม
วันนี้ <laughs> วันนี้นะคะเราจะมาทำได้เพราะว่าพี่บูเนี่ยนะคะ
<laughs> เออ
ตอนนี้ลูกอายุ
ค่ะ
สิบสอง
อืม
ตอนนี้อายุ สี่สิบ
อืม
เออเราก็จะดูเด็กเปล่งปลั่งได้เพราะเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยผิวเรากระชับสุขภาพดี
เออดูเด็กจริงๆค่ะ
แล้วด้วยความที่เราก็เป็นดีเจด้วยอยู่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กจัดเราก็ต้องอ่าดูดีใช่ไหมสมัยนี้ดีเจมันต้องมีกล้องมาส่องนู่นนี่นั่นอ๋อนี่
ใช่
อืมค่ะ
อืม
เหรอคนที่แบบโอ้ยเสียงดีตัวจริงขี้เหร่เชียวอ่ะเราก็อยากให้รู้สึกว่าเออเสียงเราโอเคหน้าก็
อืม กัดตัวเอง
ค่ะ
ไม่ขี้เหร่อะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นวันนี้เราจะมาช่วยคุณง่ายๆกับสโลแกนของเราค่ะ
อ่ะฮะ ถูก ค่ะ
ทาสามสิบนาทีดูทีวีแล้วล้างออก
สามสิบนาทีดูทีวีแล้วล้างออกเก๋ตรงนี้
ง่ายไหม
ง่ายว่าแต่พอกอะไร
<laughs> เอามาเป็นสโลแกน
ง่ายมาก
ที่ตัวกันหรอนี่คืออะไรคะ
อันนี้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็ทิ้งไว้ สามสิบนาที
ถูกต้อง
ค่ะ
ทำไมต้องดูทีวีจะได้ไม่เบื่อนะคะ ดูทีวี
ดูรายการสดชื่นนั่นแหละ
อืม
สดชื่น สามสิบ นาที ระหว่างที่ดูจำเบอร์ไว้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สี่ สี่ แปด หนึ่ง ห้า สี่ แปด หนึ่ง หก สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด อย่าเพิ่งโทรมาถามว่ามันคืออะไรดูให้จบก่อน
ใช่
อ่ะเอาใหม่
อ่ะ
ถ้า สามสิบ นาทีดูทีวีแล้วล้างออกตัวนี้เขา
ดูทีวีแล้วล้างออก
ค่ะ
เรียกว่าเป็นทรีทเมนต์ผิวเกรด A
ใช่
A มากถึง
ค่ะ
A ที่สุด จำง่ายๆเลยค่ะ
อืม
สีขาวตัวนี้นะคะอ่า
นี่ตัวนี้ที่พอกโยนี่
สำหรับคนที่ ดำดำขนาดมอไซค์หน้าปากซอยยังไม่รับเลย
ขอบคุณค่ะ
เพราะเขานึกว่าทองไม่ใช่คือคือคนเราพอผิวไม่สวย
อืม
ค่ะ
ใครๆก็ไม่สนใจ
ใช
อย่างที่ย้ำนะว่าเจอายุสี่สิบเจเจผิวโอเค
่
อ่
ใครๆก็
อืม
า
มองอ่าใส่สั้นเข้าไว้อะไรอย่าง
ค่ะ
ถูก
ค่ะ
เงี้ยเพราะเรากลัวสู้ใบเตยไม่ได้
เราเราผิ
อ่
นะคะ
วดีอ่ะ
า
เพราะเราเป็นใบหนาดอ่ะเราทาไว้นะคะคนที่ดำมากๆค่ะนะคะย้ำว่าดำก็ต้องอยากขาวก็ต้องเป็นทาสีขาว
<laughs> อ่าทาไว้นี่
นี
สีขาวตัวนี้
ถูก
่
มีส่วนประกอบอะไรก็คือผลไม้ตระกูลส้มผลไม้
ค่ะ
อืม
ตระกูลส้มเช่นนะคะมะเฟืองมะนาวมะขามส้มโอแตงโมชโยโหหิ้วตัวนี้ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะมันจะมีกรดธรรมชาติของมันที่เรียกว่ากรดผลไม้
อือหือ ค่ะ อื ม
ค่ะ
คนที่ผิวดำๆมันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยนถ้าเมื่อก่อนเราจะรู้จักในการเปลี่ยนสีผิวอันนั้นเขาจะใส่ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่กัดผม
อืม อืม อ่ะ
ค่ะ
มันรู้สึกยังไง
น้องน้องเคยทำพอมาทานะคุณพี่พอมันเขาพอกปุ๊บสักพักออกมาตัว
เออ แกใส่ถุงอะไรไม่รู้
ฉันชอบฉันเป็นคนกดที่ของเก่ง
อ่ะต่อ
<laughs> พอทาปุ๊บความรู้สึกครั้งแรกที่ทามันจะแบบมันจะคันแปลกๆมันจะแสบผิว
อ่ะ มันจะอย่างนี้เลยค่ะ
อืม
ผิวมันจะย่นย่นอ่ะ
มันจะโดนแล้วก็ขนมันจะเป็นสี
มันจะแสบๆด้วยเหรอคะ
อืม
ทอง
โหแต่ละน่ากลัวจัง
ใช่แล้วเดินออกมาเหมือนเฮงเจียเป็นลิงเดินมาทุกคนท้องมาแปลกๆนะคุณผู้ชมจริง
ขนทอง เออจะอย่างนั้นนะคะแต่ตัวนี้ไม่ต้องกลัวไม่กัดไม่คันไม่แสบเพราะเป็นการทรีทเมนต์ผิวย้ำค่ะว่า
อืม อืม
สีขาวสำหรับคนที่ดำมากดำแต่กำเนิดนะคะหรือ่ว่าเพิ่งดำหรืออะไรก็ตามดำจากการโดนแดดนะคะ
yeah ใช ใช่ค่ะ
ทาสามสิบนาทีดูทีวีแล้วออกสัปดาห์ละสองครั้งเท่านั้น
สองครั้งเท่านั้นจริงๆอืม
ต่อมาสีชมพูค่ะนะคะสำหรับผิวไฮโซอย่างเจ้นะคะ
ขอบคุณค่ะชอบตรงนี้เออ
คือเคยใช้สีขาวมาก่อนแล้วไง
เออ
เอาตอนนี้ขาวขึ้นแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นใช้สีชมพูเนาะ
เคยใช้เอ อเคยใช้สีขาวมาก่อนแต่สีชมพู
อืม
ค่ะ
จะเป็นส่วนผสมของเบอร์รี่
อ
อืม
เบอร์รี่ดียังไงไม่ใช่ตะขบตะขาบตะขามบ้าน
ืม
จริงๆมันเป็น
เรา
ค่ะ
ตระกูลที่ไฮโซมากจริง
ใช่เบอร์รี่เช่นราสเบอร์รี่
ค่ะ
ๆสตรอเบอรี่
บลูเบอร์รี่
และอะไรอีกอ่ะ
แครนเบอร์รี่
<laughs> มีเบอร์รี่คือรวมเบอร์รี่ทั้งหมดนั่นแหละ
คือพวกนี้เนี่ยจะชะลอการเกิด
เอาแล้วมีแบล็คเบอร์รี่ไหมอ่ะ
อ่า
อ๋อฮัลโหล
เลิกไปนะ <laughs> เปลี่ยนแล้วเออ
อันนี้ก็คือมันจะชะลอความเหี่ยวของผิวชะลอความเสื่อมของผิว
ค่ะ
ฉะนั้นผิวคุณจะดูเปล่งปลั่งกระจ่างใสไร้ริ้วรอยใช้แล้วผิวจะดูกระชับตึงแน่นและดูขาวแบบอมชมพู
อื ม
อ่
ไม่แก่ด้วย
อ่าไม่
า
นะอ่ะ
แก่ ต่อมานะคะตัวนี้โอ้ตัวมาตัวนี้นะคะ
ใช่ อ๋อตัว <laughs> ตัวนี้ตัวนี้
สีดำเลยอ่ะ
ตัวนี้เขาเรียกว่า charcoal
อืม
ชาโค
อืม
charcoal นะคะเป็นถ่านไม้ไผ่เผาที่พันองศากับ
ใช่
ค่ะ
กาแฟ ตัวนี้จะมีผลในการดีท็อกใช้สำหรับใครหนึ่งคนที่ว่ายน้ำและแพ้คลอรีน
ค่ะ อ๋อ
ถูกต้อง
ค่ะ
สองคนที่น้ำเหลืองไม่ดีขาลายเป็นหนองยุงกัดง่ายและดูคันอ่านะคะ
yeah
อืม
แล้วต่อไปสำหรับผู้ชายที่ไม่อยากพอกชมพูหรือขาวนะคะ
อืม
คุณผู้ชายคะเห็นอยากเห็นผู้หญิงสวยขนาดไหนผู้หญิงก็อยากลูบผู้ชายและดูดีนี่ขนาดกึ่งคนกึ่งมันเอ้ยกึ่งผู้ชายกึ่งผู้หญิง
ถูกต้อง ขอบคุณค่ะ <laughs> เจ๊ทำไมกัดน้องตลอดเลยเหรอ
เขาก็ยังอยากผิวสวยคุณน้องดมมัน
เออ
ค่ะ
ไม่ได้มีกลิ่นแรงเลยนี่กลิ่นผล
อืม
โอเค
ไม้เ
กลิ่นผลไม้
นะกลิ่นเย็นๆ
ออ
กินทุกอย่างเป็นกลิ่นผลไม้จริง
ค่ะ
อันนี้กลิ่นเบอร์รี่
ๆใช่
อืม
อ่าแต่
อ่า
หอมอันนี้หอม
ว่าเนี่ยอยากจะบอกว่าทั้งหมดนี้เราใช้ใน Be Bright Up Spa ขี้อายของเรา
ถูก
อ๋อเดี๋ยว
ใคร
ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
สนใจ
สปาขี้อายแปลว่าอะไรไม่เข้าใจ
ไม่ต้องแก้ผ้าค่ะทำแต่แขนกับขาอ่
อืม ถูกต้อง
อ้าวแล้วอย่างนี้ทำแค่แขนขาแล้วตัวเราไม่ด่างเหรอคะ
า คนไทยส่วนมากนะคะใส่แขนกูดแล้วแขนข้างข้างจะดำ
ถูกต้อง
ให้เราไปถอดเสื้อผ้าทำสปาทั้งหมดเลยมันแพงฉะนั้น
อ๋อ
อืม
ตอนนี้เรามี Be Bright Up Spa ขี้อายของเราตอนนี้นะคะมี ยี่สิบสาม สาขาทั่วประเทศไทยมีสาขาอะไรบ้างขึ้นมาคร่าวๆก่อนก็ได้ค่ะ
ไอ้ยะ
นี่อันแรกเลยนะคะสาขาหลักของเรานะคะ
อืม
ที่บิ๊กซีลาดพร้าว
ใช
มี่สาขาธัญญาพลาซ่านะคะ มีภูเก็ต มีราชบุรี มีระยองนะคะ แล้วก็มีหาดใหญ่ลีการ์เด้นส่วนในกรุงเทพมีเยอะมาก
มากจริง
นะคะพิมพ์เข้าไปในแฟนเพจว่า Be Bright Up Spa ขี้อายนะคะ รับรองง่าย
ๆอืม
นี่ภาพที่เห็นอยู่อีกสองภาพเนี่ยจะเป็นกิจกรรมของเราเวลาเราไปออก
ออก
อ
บูธไปออกอีเวนต์
ื ม
อืม
คนเพียบคนเต็ม
เยอะแยะ
และที่
คนเยอะ
มากมาย
สำคัญนะพี่แนทอันนี้พูดเลยเราเอา
ค่ะ
อืม
ไปสัมผัสมาเห็นนะ คุณผู้ชายก็ขอมาลองพอ
ทำเยอะ
ค่ะ
เขาอยากลองว่ามันจริงหรือเปล่า
เออแล้ว
อืม
แต่จริงๆพอผู้ชายมา
มันก็ดูไม่ได้ทรมานอะไร
ไม่
ไม่
เนาะทา
ทรมา
ไม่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 นี้
เฉยๆ
นใช
นะคะ แล้วก็ภาพถัดมานี่จะเป็นคุณกุนางนะคะ
่
จะเป็นอ่าผู้
อืม
ค่ะ
จัดการฝ่ายการตลาดของเราที่เขาทำครึ่งนึงให้ดูเลยจะเห็นเลยว่า
อืม
นี่
ง่ายๆ แล้วท่อนบนเขายังดำอยู่เลยขนาดเขาเป็นคนขาวอยู่
ค่ะ
ใช
แล้ว ส่ว่นภาพที่เหลือต่อเนื่องเลยนะคะก็จะเป็นภาพต่างๆสำหรับคนใช้เรา
อืม อืม
คุณน้องคุณน้องเคยเชื่อไหมว่าคุณพี่เคยดำมาก
อืม อืม
ดำขนาดไหนคะ
อ่านไปดูรูปอ้า
ดูลูกอ่ะ
แต่ฉันกล้าใส่หมวกสีแดงเห็นไหมขนาดฉันดำขนาดนี้อะ
เออ นี่ขอบอกถ้าเห็นภาพจริงๆ
ฮะ
ขยายภาพออกมาเนี่ยจะมีพี่ป๋องกระพลนางมาคนอวดผี
อย่างนั้นด้วย
ฉันเคยดำเท่าพี่ป๋องกระพลแต่ฉันก็คือฉีดมันทั้งนั่งตัวไม่ได้ฉีดไม่ได้ทำอะไรฉะนั้น
<laughs> นางดำมากจริง เอ อ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะคะ
อ่าน้องขอ
อ่านี่ค่ะ
แต่อันนี้อาจจะไม่เท่าไหร่เพราะเราเพิ่งทำจริงๆแล้วถ้าคุณอยู่บ้านเนี่ยคุณล้างได้เลยเนาะ
เคป ใช
ถึงบ้านคุณล้างได้เลย
่
แล้วก็ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยก็คือ สามสิบ นาทีนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่งั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่ทำได้แต่นะคะ บางคนมีความรู้สึกว่าตายแล้วทำไมแขนมันดูใสดูเนียนดูขาวขนาดนี้
ใช
เออมัน
่
ฉันทำกับหน้า
มันดูเนียนจริงด้วยอ่ะ
เห็นปะฉันทำกับหน้าได้ไหมไม่ได้นะคะ อันนี้ส่วนนี้สำหรับ
อันนี้สำหรับแขนขา
สำหรับ
ใช่
เท่านั้น
ทั้งตัวทั้งตัว
มันทำ
อ่า
ตั้งแต่คอ
ยากจริงๆมัน
ยกเว้น
ลงไป
มีมันมีหน้าด้วยนะ
หน้า
จริงๆแล้วเนี่ย
เออเออมันมีจะมีส่วนหน้าด้วยนะคะ
อืม
อ่า นี่นี่
อ่าไหนมาดูซิไหนมาดูซิเออจริงด้วยอ่ะ
เอ
เก๋ไหมล่ะ
ดูของพี่ยังไม่เท่าไหร่นะคะ
ต้องดูของดิฉันค่ะ ขอบอกเลยว่านั่งวินมอเตอร์ไซค์ใหม่มากจริง
อันนี้คุณน้องอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะฝั่งที่ฮิปโปเนี่ยเขาทำแล้วก็ไม่ทำแต่ย้ำอีกทีนะคะ
ๆเออ
เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สี่ สี่แปด
ค่ะ
หนึ่ง ห้า สี่ แปด หนึ่ง หก และ สี่ แปด หนึ่ง เจ็ดสินค้าอื่นของเรายังมีอีกเยอะแยะมากมายค่ะ
ใช่สี่เบอร์ของเรา
เข้าไปใน
ใช่
Facebook พิมพ์คำว่า Be Bright Up Cream แต่อยากซื้อแฟรนไชส์ของเราพิมพ์คำว่า
อืม
Be Bright Up Spa ขี้อายนะคะอ่ะ
พร้อมของน้องหรือยังของน้องหรือยัง
เอาที่ละแขนที่แขน
เนื่องจากของน้องเอาได้ได้
เอาแขนก่อน ดูแขนนี้ดูแขนนี้
เกิดการทะเลาะกัน
เออเออจริงด้วยเนียนเนียน
ดูแขนนี้นะคะ
เออ
นี่คือแขนที่ธรรมดา
เนียน
แล้วมาดูแขนนี้
อืม
ดูเนี่ยมันต่างกันดูตรง
ค่ะ
โอ้
เป็น
มือดิ
ยนะมันดูชุ่มฉ่ำกว่าเยอะ
ไงล่ะ
ดูตรงมือ
เลยเนาะ
อ่าเห็นไหมล่ะ
สิอ่ะดูของฮิปโปอันที่ไม่ทำ
อ่าดู อันนี้ไม่ได้ทำนะดำมาก
เอออันนี้ไม่ได้ทำ
ดำเหมือนกรรมกรพูดเลยตรงนี้
เออเออ
แต่พอเราทำแล้ว นี่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ เป็นแบบเนี้ยดูดิ
อ่ะ เฮ้ย
ดูดิ
สังเกตที่มือเธอขยับนี้หน่อยเออขยับกีบเธอหน่อยเออนี่เห็นไหม
เออ เออ ฉันเกลียดมาก
ดูดิมันต่างกันมากแต่ทีนี้เราจะมาในเม็ดเดือดอ่ะ
เออ ใช่
อันนี้นะไม่ได้เล่นกลจริงๆนะคุณผู้
ไม่ไม่ไม่
เออ
ชมเอออันนี้คืออะไรคะ
ไม่แป๊บเดียว คุณน้องลองดูวันนี้คุณน้องจะชอบมาก
ค่ะค่ะอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เลิศมากจริง
อันนี้นะคะสีขาวเนี่ยจะเป็นคอลลาเจนผสมไข่มุก สีทองจะเป็นคอลลาเจนผสมทองคำวันนี้เอามาแถมให้นะคะ
ค่ะ อืม ฮะ
ตั้งห้าร้อยเก้าสิบบาทนี่นี่คุณน้องทาแล้ว
เป๊ะมาก
ค่ะ
คุณน้องจะรู้สึกเลยว่ามันชุ่มชื้นมันชุ่มฉ่ำ
อุ๊ยมันวาวๆด้วยอ่ะ
ใช
มันเงา
ชอบชอบ
มั
่
ชอบ
นแวววาวนะคะ แล้วตัวนี้จะช่วยผิวตึงสี่สิบอย่างฉันยังไม่มีเหนียงยางเลยนะอ่าอ่ะดูอีกทีว่าหลังทารู้สึกยังไงนะคะอ่ะมือ
อุ๊ยหอมด้วยค่ะ
อืม
นี้นะ
เออวาวๆจริงๆด้วยค่ะ
พิ วแล้วมือนี้นะ
แล้วเป็นไงฮะ เฮ้
โอ้ย
ย
ดูดิดูดิ
เออจริงจริง
เออเห็นไหมเก๋เก๋เก๋อ่ะหนึ่งสองสาม
เก๋อะ ของน้องมากของน้อง อ้าวชอบตรงนี้แหละพูดเลยจร
สีทองสีทิ
งๆ
สีทอง
องต่างกับสีขาวยังไง
เออ
เหมือนกันเพียงสีทองสำหรับคนผิวคล้ำหรือคล้ำมากนะคะเพิ่มโปรดีกว่าหลายคนอยากซื้อที่สุดใน
อืม
เออ
โลกและหลาย
ถูกต้องค่ะ
ยังไงคะ
คนคิดว่าต้องแพงนะคะเจ๊ขายไม่
ค่ะ
ค่ะ
แพงค่ะเพราะเจ๊สวยและรวยมากอยู่แล้วอยากให้ลองใช้ด้วยนะคะหนึ่งกระปุกค่ะราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบา
ถูกมากจริง
ทถูกมากถูกมาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ลดให้นะคะเหลือเพียงกระปุกละแปดร้อยเก้าสิบบาท
ๆคุณ
อุ้ยถูก
โอ้แม่
พระ
มาก ถูกมากจริง
เจ้าแต่บอกได้นะคะว่าใช้สีขาวอย่างเดียวไม่ได้รวมกันถ้าสองกระปุกนะคะเหลือเพียง
เออ อืม
หนึ่งพันหกร้อย บาทแต่ถ้าสามกระปุก สองพันห้าร้อย บาทแถมฟรีคอลลาเจนเงินหรือคอลลาเจนทองรับไปเลยฟรีๆมูลค่าห้าร้อยเก้าสิบบาท ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก และหนึ่ง เจ็ดถูกมากสวยมาก
อ่าเลือก
อ่
เลือกโทนเข้ามาเลยละกันนะคะ
ขาวมาก
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
า
เร็วๆค
คุณบลูและคุณทิปโป Be Bright Up ด้วยนะคะ ที่มาแนะนำเคล็ดลับดีๆ
ค่ะ
่ะ
ให้ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
เอาล่ะพูดเรื่องความสวยความงามไปแล้ว
ะ
ไปฟังเพลงชิวๆกันต่อเลยละกันจีบได้แฟนตายแล้วจากยิ้มอาสยามค่ะ
ได้ค่ะ
สดชื่น สดชื่น